คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน ปฏิวัติการเลือกตั้ง เอางี้เพื่อเป็นการตัดปัญหา ต่อไปไม่ว่าจะเลือกผู้ใหญ่บ้าน เลือกกำนัน เลือกอบต.เลือกอบจ.เลือกสสหรือเลือกสว ปล่อยให้เป็นอิสระเสรีกันไปเลยดีไหม หมายถึงใครใคร่ซื้อซื้อ ใครใคร่ขายขายเสียง เพื่อจะได้ไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกัน และเพื่อจะได้ไม่ต้องมีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สิ้นเปลืองเงินภาษี ก็ในเมื่อมีกกต.แล้ว ยังไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลและดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมได้ และจะมีกรรมการไว้ให้นั่งกินเงินเดือนรับสวัสดิการไปทำหอกอะไร ยุบซะ และจะได้ไม่ต้องมานั่งจับผิดกัน ไม่ต้องมาคอยร้องเรียนแจ้งความกันให้วุ่นวาย ผู้สมัครชาวบ้านจะซื้อขายเสียงกันกี่ร้อยกี่พันหรือกี่หมื่นช่างหัวเขา อย่างนี้สิ เงินถึงจะสะพัด พายุจะหมุนดีกว่าแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของจริง และจะได้เลิกโวยวายกันเสียที พรรคมึงซื้อเสียง พรรคกูไม่ซื้อเสียง เพราะเมื่อเปิดฟรี ตัวมึงหรือพรรคจะซื้อไม่ซื้อก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของมึงพรรคมึง ประชาชนชาวบ้าน ถ้าต้องการให้ผู้แทนตัวเองเข้าไปโกงกินกอบโกยผลประโยชน์ ก็ลงคะแนนให้กับผู้สมัครที่ซื้อเสียง ก็ไม่มีความผิดหรือตำหนิอะไรได้ เช่นกัน ถ้าชาวบ้านอยากได้ผู้แทนมือสะอาด ก็เลือกผู้สมัครที่ไม่ต้องควักเงินจ่าย แม้แต่โกปี๊สักแก้วก็ไม่ยอมเลี้ยงไปสิ นี่ผมไม่ได้ประชด ก็เหมือนอย่างที่นายทักษิณคิด รัฐบาลแพทองธารตอนนี้ไง ที่เมื่อไม่สามารถควบคุมจัดการของผิดกฎหมายใต้ดินได้ ก็เอาขึ้นมาอยู่บนดินเสีย ง่ายดี อย่างพนันออนไลน์ ที่ขมีขมันกันอยู่ในขณะนี้ หรือบ่อนการพนันที่จะแปรรูปให้เป็นคาสิโนถูกกฎหมาย และทำไมการเลือกตั้งจะเปิดเสรีให้มีการซื้อขายเสียงไม่ได้ล่ะ ซึ่งมันก็หลักการเดียวกัน อะไรที่รัฐบาลควบคุมจัดการไม่ได้ ก็ทำให้มันถูกกฎหมาย หรือไม่ก็ปล่อยให้เสรีไป รัฐบาลกล้าคิดกล้านำการพนันออนไลน์ขึ้นมาอยู่บนดินถูกกฎหมาย เพื่อให้ลูกหลานได้เล่นการพนันได้อย่างเสรีทั่วถึง ซ้ำยังกล้าเปิดบ่อนคาสิโนที่ประชาชนส่วนใหญ่คัดค้าน หรือต่อต้านแบบไม่กริ่งเกรง โดยอ้างเรื่องผลประโยชน์จะได้เงินจากค่าใบอนุญาตการเก็บภาษีนำมาพัฒนาประเทศ และทำไมอีกแค่การเปิดเสรีการเลือกตั้งผู้แทนสสซื้อเสียงขายเสียง รัฐบาลจะทำไม่ได้ล่ะ เอากันในยุครัฐบาลที่พ่อนายกเป็นใหญ่ เป็นผู้พิเศษสามารถคุยกับพระเจ้าได้นี่แหละ ลงมือเลย ขั้นแรกประกาศยุบกกต.เสียก่อน รับรองต้องได้รับเสียงแซ่ซ้องสนับสนุนจากประชาชนทั่วทั้งประเทศ ขั้นต่อมาในท่ามกลางเสียงทโยโหฮิวเห็นด้วยกับการยุบกกต.ก็ฉวยโอกาสให้คุณวิษณุเครืองาม ผู้งามพร้อมในการสนองความต้องการของผู้มีอำนาจ ได้แสดงความฉลาดเลิศล้ำ ทำให้การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต.อบจ. สส สว ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันตามใจชอบใจ เกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจัง ประชาชนบางส่วนอาจจะไม่เห็นด้วยคัดค้าน แต่รัฐบาลก็ต้องเอาอย่างพนันออนไลน์คาสิโน ประกาศทุบโต๊ะเปรี้ยง ไม่ต้องทำประชามติจบ และหากสวนดุสิตโพลทำการสำรวจความคิดเห็น ดีไม่ดีประชาชนเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่ก็ยิ่งเข้าทาง และยังจะเข้าทางอีกร่อง ที่ได้ใช้เงินซื้อเสียงสู้กับพรรคประชาชนที่ยืนยันจะไม่ใช้เงินในการเลือกตั้ง โดยไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายแจกเงินโต้งๆให้หมาเห่าทั้งคืนเลย ซึ่งถ้าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอื่นที่ชนะมาด้วยการซื้อเสียง ก็ถือเป็นความชอบธรรมที่พรรคประชาชนจะมาตอแยกล่าวหาอะไรไม่ได้ เพราะเมื่อเปิดทางปล่อยให้ซื้อเสียงกันแล้ว ทุกพรรคก็ต้องยอมรับในกติกา ถ้าไม่มีเงินแจกชาวบ้านก็ถอยไป หรือหากมั่นใจไม่แจกเงินชาวบ้านก็เลือกก็สู้กัน จะว่าไปถือเป็นการปฏิวัติการเลือกตั้งให้ชาวโลกเห็นว่าประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้น เราทำกันแบบเปิดเผยเลยนะ สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม กล้าทำไหมล่ะหึ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน